ดูนะครับ สายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่รู้จักครับ นี่ยังไม่เคยเห็นครับ เนี่ยได้มาจากบนเขาต่อมานะครับ ชนิดนี้ยังไม่เคยเห็นทีครับ ใหญ่กว่าคนอื่นครับ ตัวใหญ่กว่าคนอื่น ตัวสั้น สีดำนะครับ น่ารักครับ ชนิดนี้น้ำผึ้งมาก เกสรน้อย ในรังที่ต่อมาได้แล้วนี้ ขยายพันธุ์ได้เร็วครับ นี่ต่อมาได้ไม่นานที นี่ขยายพันธุ์ได้เรื่อยครับ ได้สี่รังเลยครับ เนี่ยครับ ขยายพันธุ์ได้เร็ว สวยมากครับพันธุ์นี้ นี่ตอนนี้เขาจะย้ายแล้วครับ ตอนนี้ผมต่อแล้ว เนี่ยครับ ต่อแบบนี้ นี่คือเขาจะย้ายแล้ว ผมไม่นานครับ ย้ายได้พันธุ์เร็วครับ ย้ายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ คือชนิดนี้นี่ ย้ายพันธุ์ได้เร็ว เนี่ยครับ น่ารักมากพันธุ์นี้ครับ จะขยายพันธุ์ให้มากที่สุดครับชนิดนี้ ผมเองยังศึกษายังไม่เคยพบครับ เนี่ยเลยยังไม่เคยรู้จักว่าชื่ออะไร ปากถ้วยของเขานี่รู้สึกว่านิ่ม แล้วก็แข็งปนนิ่มนะครับ ถึงตัวจะสั้น แล้วก็ใหญ่กว่าคนอื่น เท่าๆ สิรินธร ใหญ่กว่าสิรินธรสักนิดครับ เนี่ยตัวดำนะครับ น้ำผึ้งจะหวาน แก้มคม น้ำผึ้งจะออกขมครับ ให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ